สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
กลับมารีวิว
กลับมารีวิวกันอีกครั้งนะคะสำหรับงานตัวนี้นะลูกค้าขา
จากคลิปที่แล้ว5 นาทีแล้วที่เพิ่งลง
ซึ่งนะ ตัวนี้นะ ไม่มีสินค้าให้เปิดมาแบบว่าหลายล็อตมากลูกค้าเพราะอะไรนะคะ งานตัวนี้เก็บยากหายากลูกค้า แล้วมันเป็นงานแบบที่เรียกได้ว่า งานตามหาเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้เลยใช
ผ้ามันจะเบากว่าจะเก็บได้ 80 กิโลเนี่ยคือจะได้จำนวนตัวเยอะ
่ ก็คือนาน ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานแบบลูกค้าคัด
อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่า
ค้าตามหาเลยงาน
เกรดมาเลย
เป็นประมาณไหน
เนี้ย
น
ซ่อนไม่ลึก
ี่ จะเป็นประมาณนี้เลยอู้สวยมากดูผู้ดีมากเลยนะคะที่นางแบบใส่
โค้ทบาง เขาจะใส่กันแบบนี้นะคะ
มาที่งานตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานกระสอบใส KWE นะสำหรับสินค้าตัวนี้เลยค่ะ โค้ทบางนะลูกค้า โค้ทบางคืออะไรส่วนใหญ่โค้ทบางนะลูกค้าจะออกไปเป็นทางโค้ทยาวผ้าร่ม สามารถใส่เป็นสูทได้นะคะ ตัวยาวเก๋ๆลูกค้าออกแนว
ถ้าเรียกง่ายๆ
มัน
แฟชั่น
เหมือนสูตรยาว
ไม่
สูทยาวแนวแฟชั่นใช่
ได้กึ่งผ้าล่มซะ
นี่เห็นไหม
ทีเดียว
ซะที
แฟชั่น
มีผ้าคอตตอน
เดียว ใช่ค่ะ
แบบบางๆอ่ะ
ตัวนี้นะลูกค้าขาต่างประเทศเขาจะใส่กันแบบว่าช่วงฤดูใบไม้ผลินะลูกค้าแบบลมเย็นๆลมมาเอื่อยๆนะลูกค้าใส่ส่วนใหญ่จะเป็นงานแฟชั่นนะเพราะฉะนั้นงานตัวนี้เลยเป็นงานตามหาเพราะว่าจำนวนตัวที่ได้เยอะนะลูกค้าตัวนี้หนัก80กิโลนะคะ
เพราะว่าซ่อนไม่ลึก
น้ำหนัก80กิโลนะคะ ความยาวก็จะมีตั้งแต่เหนือเข่าไปจนถึงคุมเข่าเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนางแบบนี้ก็จะเป็น
ดูดิดู รีวิวหน่อย
ใส่เก๋อย่างนี้ก็ได้
ประมาณนี้นะคะเก๋ๆ
มันเป็นแฟชั่นนะนี่มีผ่าหลังด้วย
นี่ เหมือนไม่ใช่โค้ทเลยไหมลูกค้าเหมือนเป็นเสื้อคลุมแบบว่าชิคๆนะลูกค้า
มันจะไม่หนามากมันจะเป็นผ้าร่มบางๆ
ชุดแฟชั่น
ผ้าร่มบางๆสวมใส่สบายนะลูกค้าเป็นงานผ่าหน้านะคะมีทั้งกระดุมแบบ1แถวผ่าหน้าและก็กระดุมไขว้นะคะลูกค้า2แถวนะตัวนี้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะลูกค้าดูสีสันซะก่อน มีทั้งสีแบบแฟชั่นลูกค้าลวดลายนะคะแล้วก็สีเรียบ earth tone สีสุภาพใส่แล้วผู้ดีมาก
นี่สวยมาก
นี่สวยมากลูกค้าคิดดูนะยืนเรียงใส่กัน3คนคือเก๋มากลูกค้าน้ำหนักตัวนี้80กิโลนะคะเดี๋ยวรายละเอียดกับราคาเนาะจำนวนตัวกับราคานะคะขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะลูกค้าแบรนด์ส่วนใหญ่ที่ออกนะจะเป็นแบรนด์งานโค้ทนะแบรนด์งานกันหนาวของต่างประเทศนะลูกค้ามีแบบเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบกึ่งงานหนังนะลูกค้าก็มีสวยมากกึ่งเหมือนจะเป็นผ้างานหนังนะแล้วก็แต่งขอบค่ะลูกค้าขาสวยมากๆเลยงานตัวนี้จะออกเป็นไปทางงานแฟชั่นนะลูกค้าใส่แบบแฟชั่นเก๋ๆนะใส่เที่ยวใส่ไปห้างใส่ทำงานนะคะขายสาวออฟฟิศได้เลยนักศึกษาก็ใส่ได้นะคะหรือว่าเป็นคนทำงานนะลูกค้าข้าราชการก็ใส่ได้ใส่ได้หมดเลยเพราะว่าตัวเนี้ยใส่แล้วดูแบบว่าเป็นแฟชั่นที่แบบว่าดูไฮดูแพงสุภาพนะลูกค้าตัวนี้นะคะได้จำนวนตัวเยอะมากเหมือนที่แม่ค้าแจ้งไปรายละเอียดราคากับจำนวนตัวแม่ค้าขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะลูกค้า
น่าจะ 300ได้มั้ง
ตัวนี้นะมันจะมีแบบว่าอาจจะมีติดตัวสั้นมาเล็กน้อยนะลูกค้าแต่ว่าเป็นตัวสั้นที่สวยมากลูกค้า
สวยมากอยากให้เห็น
เป็นตัวสั้นที่สวยมากก็จะแบบเป็นประมาณนี้นะลูกค้าค่ะ เป็นตัวสั้นที่สวยนะลูกค้าความยาวก็จะคละกันมานะลูกค้าขาตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะออกไปทางแขนยาวนะลูกค้าแขนยาวคอปกนะมีคอปกแบบคอปกยาวแล้วก็
แขนยาว คล้ายๆแบบสูทยาวอ่ะลูกค้า
ใช่ค่ะคล้ายๆเหมือนแบบใส่แล้วบางตัวจะมีสายรัดเอวลูกค้าแล้วแบบมันดูแฟชั่นดูไฮดูแพง
อ่า ดูอันนี้ลายจุดเดินอยู่ลอนดอน
feel เหมือนแบบว่า ใช่นะคะแล้วก็เหมือนแบบอีก feel นึงก็คือแบบว่า
เดินอยู่ลอนดอน
แบรนด์อยู่ลอนดอน
เกาหลีซีรีส์เกาหลีนะลูกค้าอุ้ยตัวข้างหลังเป็นผ้าเหลือบนะสวยมาก
อันยอง เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราที่ไม่หนาวจัด
เป็นผ้าเหลือบสวย ใช
ใส่ไปเที่ยวตอนนี้คือแบบคุมเดทอะไรนี้ใส่
่นะคะ คุมเดทคุมยีนอย่างเงี้ยได้เลยนะคะโหแดงจัดเลย
ถูกต้องเนี่ยสวยมากลูกค้าค่ะเอาไปติดแดงแป๊ดเลย
ติดร้านได้นะเพราะว่าน่าจะขายง่าย
ใช่ค่ะ
ขายง่ายค่ะลูกค้าแล้วที่สำคัญนะตัวนี้นะคะเป็นงานตามหามากเลยนะคะลูกค้า
ตัวนี้สวยมากเลย
เป็นงานตามหามากใช้เวลาเก็บคัดค่อนข้างนานนี่มีแบรนด์ด้วย
Uniqlo นะคะ เป็นแบบ
คือถ้าเอาไปรีดไปขึ้นไม้เนี่ยมันสวย
ผ้าบางผ้าไลท์
สวย
มาก
ถูกต้องค่ะพี่
มาก
เราเห็นเปิดกระสอบอย่างเงี้ยมันยับยับ
ไปรีดไปขึ้นไม้สวยมากลูกค้าแล้วข้อได้เปรียบนะงานตัวนี้คือไม่ต้องเสียเวลาทำเยอะผ้าแห้งไวมากลูกค้าเพราะว่ามันเป็นงานตัวบางนะเพราะว่ามันเป็นงานตัวบางนะคะตัวนี้แบรนด์แม่ค้าอาจจะไม่ได้ให้ดูให้เยอะนะเพราะว่าแบรนด์ส่วนใหญ่มันจะเหมือนเป็นงานสั่งตัดนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แบรนด์มันจะออกไปทางงานป้ายญี่ปุ่นนะคะลูกค้าตัวนี้น้ำหนัก80กิโลนะใครสนใจงานตัวนี้นะคะสั่งซื้อสินค้าที่แอดมินได้เลยแจ้งเลยว่ารับงานโค้ทบางลูกค้ารับประกันว่าเอาไปขึ้นไม้นะเอาไปติดที่ร้านนะลูกค้าขายได้แล้วก็ขายง่ายแน่นอน
ถ้าจะเจอ
ขายได้และขายง่ายแน่นอนจ้ะ
ถ้ากระสอบนี้นะถ้าจะเจอแบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ดังไปเลย
แบรนด์ดังเลยแบรนด์ปังเลยนะคะ
แบรนด์ high-end ไปเลย
ใช
วาเลนติโน่ อะไรอย่างเงี้ยหลุยส์ดิออร์
อะไรอย่างนี้
ไปอย่างนั้นเลย
ก็จะเป็นแบรนด์ดังเลยไหนลองเก็บเอวนิดนึงสิน้องแนน
นี่หรอ
เก็บเอว มี
ใส่แบบติดก็ได้นะลูกค้าก็จะเป็นแบบตัวนี้แบบทรงวินเทจนิดนึงหรือว่าจะใส่แบบว่าเปิดกระดุมข้างหน้าเหมือนที่นางแบบใส่นะคะตอนแรกก็ได้นะคะตัว
แจ่มมาก
ใส่ตัวนี้ให้ดูสวยอ่ะ
นี้นะ ใครสนใจนะลูกค้าน้ำหนัก80กิโลนะคะไม่มีรีวิวบ่อยๆเพราะงานตัวนี้หายากและหมดตลอดนะลูกค้าค่ะสนใจทักมาได้เลยใครที่แบบไม่อยากได้งานหนาอยากได้งานที่ลูกค้าสามารถใส่ได้แบบว่าในชีวิตประจำวัน
สวยมาก ใช่
แล้วก็เป็นแฟชั่นหน่อย
จริงๆ ใช่ไม่แก่เป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าขาจัดงานตัวนี้ได้เลย
ใส่ถ่ายรูปสวยๆนี่อันนี้
KWE โค้ดบางนะลูกค้างานสวยมากนี่ เห็นไหมลูกค้ามันสวยนะลูกค้ามันเรียบหรูดูแพงแล้วก็แบบว่าหมุนตัวนิดนึงอ่ะ
มือล้วงกระเป๋า เก๋ๆ
นี่มีสายรัดข้างหลังด้วยนะลูกค้าอ่ะ
ใช่มันเท่มาก
ใครสนใจนะคะสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะลูกค้าแล้วตัวนี้งานค่อนข้างออกที่จะเป็นงานใหม่นะลูกค้า
ผ้าใหม่มากนะ
ใช่ผ้าใหม่มากเลยนะคะงานที่ต้องมีติดร้านเลยนะคะตัวนี้นะ
นี่มีทั้งแบบสีพื้นแล้วก็
ล
ลายแบบ
ลวดลายก็มีลูกค้า
าย
วินเทจวินเทจ
แล้วที่แม่ค้าบอกไปคือว่ามันใหม่มากลูกค้า
อื้อหือ ดูป้าย
ดูคอป่งคอโปก ดูป้งดูป้าย
งานดูแพงอ่ะงานดูดีมาก
งานหรูดูแพงมาในราคาเบาๆ น้ำหนักกำลังน่ารักคือ 80 กิโล แล้วดูสกอต
น่ารัก
สกอตแบบแฟชั่นแบบนี้ก็มี
สกอต Never Die
โบหลังมีสาย
สวยมากลูกค้างานตัวนี้นะ ลูกค้าบางคนเนี่ย
ลายจุด
อาจจะตกใจว่าเฮ้ยโกดังมีงานตัวนี้ด้วยหรอ มีนะคะลูกค้าวันนี้มารีวิวให้ชมแล้วนะคะล็อตนี้นำเข้ามาหลาย
นี่มันงานอะไร
มาเยอะเลย ก็เลยแบ่งมาสักหนึ่งกระสอบนะลูกค้ามาทำรีวิวให้นะคะ ใครที่ไม่อยากลุ้นเองอยากรับลูกรีวิวนะคะ ก็สามารถ CF กระสอบรีวิวมาได้เลยนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก 80 กิโลนะลูกค้าคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะแจ้งได้เลยว่ารับงานโค้ทบางนะลูกค้านี่
อันนี้ครบ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆพื้นๆก็สวย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบแฟชั่นนี่แพนมา
สวยมากเลยอ่ะลูกค้าใส่เป็นเดรส
รองเท้าแตะทุกคน
ไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
ก็ได้อ่ะใส่แบบ เสื้อกล้ามด้านในแล้วก็กางเกงเนี่ยแล้วก็เป็นเดรสอย่างเงี้ยสวย
ดูดีนะลูกค้า งานดูหรูดูแพงมากนะคะ ลูกค้าซื้อมือหนึ่งเนี่ยราคาหลายบาทแล้วก็ค่อนข้างหายากนะสำหรับงานตัวนี้นะคะ
แบบนี้ขายในไอจีน่าจะแบบขายดี
ใครสนใจทักมาได้เลย ขายได้หลายร้อยเลยค่ะ ตัวนี้นะ ใครถ่ายรูปสวยๆนะลูกค้า ใครถ่ายรูปสวยๆ
ใส่ถ่ายรูปลงไอจีแจ่มแจ่มไปเลย
ใส่ถ่ายรูปเองได้เลยนะคะ งานแบบว่างานโค้ทผู้ดีมากเลยลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าทักมาได้
ลายจุดลายจุด
สินค้ามีพร้อมส่งนี่ เดี๋ยววันนี้แอดมินรีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้นะลูกค้าสำหรับงานโค้ทบางนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ